สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการเช็คระยะและการเช็คค่าพิกัด และการเปิดฉากหามุมเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น GM ห้าสิบสอง Series ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะค่ะสำหรับวิธีการยิงระยะและการเช็คค่าพิกัดนะคะ และการเปิดฉากหามุมเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น สี่นะคะ เพื่อทำการยิงเช็คค่าพิกัดนะคะ ให้เราเล็งกล้อง แล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะล็อกค่าองศาไว้นะคะ ให้เรากดที่ เอฟ สอง นะคะโฮค่าค่ะ เพื่อล็อกค่าไว้นะคะ เมื่อเราคลายล็อกตัวกล้องแล้วนะคะ ค่าก็จะไม่คลาดเคลื่อนนะคะสำหรับวิธีการใช้ ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามา test ตัวกล้องได้ พีนัมเบอร์วัน อิสตู โครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ แอท ไซน์ เก้าเก้าแปด พี หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ